สวัสดีครับ วันนี้เป็น EP พิเศษนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจของหลายๆคนนะครับ เกี่ยวกับกีตาร์ Les Paul ระหว่าง Les Paul จีนกับ Les Paul Epiphone ที่เป็นเกาหลีนะครับ ว่า 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะทดลองเสียงให้ฟัง แล้วก็รีวิวคร่าวๆเนาะว่ากีตาร์2ตัวนี้ที่เป็นเกาหลีและจีนนะครับ ส่วน 2 ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับ ทั้งในรูปภายนอกแล้วก็ทั้งเรื่องของเสียงนะครับอ่ะมาเริ่มกันก่อนเลยอันนี้เป็นกีตาร์ปี 1994 นะครับผลิตที่เกาหลีฝั่งนี้นะ ส่วนนี้เป็น Les Paul Standard ปี 2015 ผลิตที่จีนนะ 2005 ไม่ 2015 2005 ผลิตที่จีนนะครับ ยังเป็น Les Paul Standard อยู่ไม่ใช่ Les Paul Standard Top Plus Top นะฮะ Pro ไม่ใช่ตัว Pro สีอาจจะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีเป็น Honey Bird นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Tobacco นะครับเรื่องสีแตกต่างกันเนาะอ่ะจุดแตกต่างกันจุดแรกนะครับ นี่ Headstock ของเกาหลีเนี่ยจะเป็นลูกบิดแบบวินเทจนะครับ แต่ว่าของจีนก็จะเป็นลูกบิด Grover เนาะข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ ลูกบิดแบบวินเทจก็จะได้ความสวยงามแบบวินเทจแบบนี้ เป็น tulip style นะครับ ส่วน Grover นะครับ ก็ได้มันจะมีความเป็นโครเมียมอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตัว Grover เนี่ยอัตราทดเขาจะเยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้นจะได้ความละเอียดมากกว่า แต่ก็จะสูญเสียความเป็นวินเทจไปนะครับ อันที่สองที่แตกต่างกันก็คือตัวปิด truss rod ให้ดูใกล้ๆของเกาหลีจะเขียนว่า Gibson นะครับ ของจีนจะเขียนว่า Les Paul Standard เนาะถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็เป็น Les Paul Standard Pro นะครับ แตกต่างกัน 2 จุดนะครับ nut เหมือนเดิม nut เหมือนกันนะครับ 2 ตัวนี้นะไล่ลงมา shape คอ shape คอของเกาหลี อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัด ของเกาหลีเนี่ย shape คอจะอ้วนกว่านะครับ shape คอจะอ้วนกว่าของจีน พอสมควรเลยนะครับ ใครชอบคออ้วนก็จะเป็นเกาหลีเนาะแต่ใครแบบชอบคอบางหน่อย แต่ไม่ได้บางมากนะ บางบางกว่านี้จะเป็น SG ละ SG จะบางกว่านี้ ก็จะเป็นทางจีนนะครับ ก็จะคอบางกว่านะ คนที่ชอบโซโล่ก็จะชอบตัวบางๆ ก็จะเล่นง่ายนิดหนึ่ง radius เท่ากันแต่ผมจำไม่ได้ว่า radius เท่าไหร่นะ ต่อมา มาดูตัว body นะครับภาค body อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับ humbucker 2ตัวนะครับ2 volume 2 tone selector 3ทางเหมือนกันหมดเนาะ แต่ว่าจะมี contour ของตัวสันขอบพวกนี้ครับ ตรงขอบตรงนี้ กับขอบตรงนี้ ของเกาหลีจะมีความมนมากกว่า ผมไม่แน่ใจตามกล้องเห็นไหม มันจะ มีความมนมากกว่าของจีน ของจีนจะ ก็มนแหละ แต่มนน้อยกว่า มีความเป็นเหลี่ยมคมเยอะกว่านิดนึง ของเกาหลีจะมนมากกว่านิดนึงนะครับ นิดเดียว ไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือภายนอกเนาะ ส่วน frame นะครับ top หน้าเนี่ย เนื่องจากของจีนเนี่ย เขาจะเริ่มมีการคัดไม้คัดวีเนียร์ดีขึ้นนะครับ ของเกาหลีก็จะ frame จะไม่ค่อยชัด ทุกตัวเลย ผมเคยเห็นทุกตัวก็ frame จะไม่ค่อยชัด ของจีนจะ frame ชัดกว่า เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ รูปลักษณ์ภายนอก การจับถือน้ำหนัก ด้วยมือเปล่านะ ไม่ได้ชั่ง น้ำหนักเหมือนของทางฝั่งเกาหลีจะหนักกว่านิดนึงนะครับ ความหนาเท่ากันนะ ความหนาเท่ากัน ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เรื่องงานสีงาน fret ผมว่าไม่แตกต่างกันนะ เพราะว่า จีน ขอให้ผลิตจีนก็ ควบคุมการผลิตด้วยทาง Epiphone อยู่แล้ว ก็ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอก ไม้กี่ชิ้น อันนี้ เกาหลีที่ผมมีนี่เป็น3ชิ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้พอดีมันเป็นสีดำผมก็เลยมองไม่เห็นไม้ ก็น่าจะ3ชิ้นเหมือนกันนั่นแหละ ประมาณเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ เริ่มต้นที่ของทางฝั่งจีนก่อน ตัวเสียงผมบอกก่อนเลยว่า อันเนี้ยผมเสียบ สายแล้วก็เข้า interface แล้วก็เข้าคอมเลย นะครับ ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์อะไรเลย เนาะเราได้ฟังเสียงแห้งๆของมันนะครับ โอเค ก็จะเล่นเฉพาะเสียง clean นะครับ ผมเปิด volume สุดโทนสุดนะครับ เริ่มต้นด้วยปิกอัพตัวบนก่อนนะครับ ตัวนี้ก่อน สลับไปปิกอัพตัว neck ของ เกาหลี แค่เปลี่ยนสายเลยนะ ก็เสียงประมาณนี้ ใครอยากฟังนะก็ลอง replay ดูนะครับ ลองสลับดู โอเค คราวนี้ pick up ตัว middle นะครับ ผสมกัน 2 อัน โอเค เดี๋ยวมาฟังของ จีนดูนะครับ ตัว middle นะ โอเค อ่ะ ตัว bridge นะครับ ตัว bridge โอเค อ่ะ มาฟังเกาหลีที่เป็นตัว bridge บ้างนะครับ โอเค ตัว bridge นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เสียง เปรียบเทียบกันก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนเกาหลีหรือว่าของจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวที่ผมขายคือตัวจีนเนาะ ตัวที่ขายคือตัวนี้ ส่วนเกาหลีคนถามไม่ขาย มันดีหรอทำไมถึงไม่อยากขาย อ๋อไม่ครับตำหนิมันเยอะ ตัวนี้ตำหนิเต็มเลยก็เลยไม่ขายนะครับ เพราะว่าร้านเรานะครับ ขายเฉพาะกีตาร์ที่ คัดแล้วว่าสวยจริงๆนะครับ โอเค ตามนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เปรียบเทียบไปเห็นระหว่างจีนกับเกาหลี แตกต่างกันยังไง เสียงเป็นยังไงนะครับ ไขข้อสงสัยกันไป ใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มานะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ